สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหอดไฮ่หอดนาแล้วนะคะ อืม บรรยากาศช่วงเช้าๆตอนนี้เวลาหกโมงนะคะ ที่แรกว่าสิไปตัดข้าว หาใบเลื่อยตัดข้าวบ่เห็น จักตาไปไว้ไส ก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ มานา นา มานาทุ่ง อืม
เอาปีนี้ข้าวนานี่เพิ่นคืองาม
หญ้าค่ะ
บ่นี่ซ้ายมือเรานี่แหม
โอ้
ซุปีเพิ่นได้ดำเอาเดะ
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะนะ คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย บ่ได้ลงนาดอก บ่แล้วง่าย เพิ่นเว้ากันว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนวุ่นวายในแต่ละวัน นี่ หม้องมันว่างก็สิประมาณนี้นะคะ ก็ต้องสาม สามก็คือว่าลกหม้องที่มันหนาๆมาปักลง บ่ให้มันมีหม้องว่างนะคะ เดี๋ยวหนูย่างไปซ่อมมังกรต้นเขียวๆนี่ต้นหญ้าหรือต้นข้าว เพราะว่าปกติโดยส่วนมากแล้วจะเป็นต้นหญ้าหรือว่าข้าวแกม โอ้ ข้าวอยู่ดอก ไคแน่ เฮ้ คือออกดอก
ย่างเบิ่งให้มันทั่วนาก่อน
ไปหาปุ๋ยมาใส่
มันบ่ว่างหลายกว่าปีกายจ้อยเดะนี่
ก็บ่ล่ะ
ปีกายวางสามว่าซั่นบ่ค่อย ปีกายหม้องเป็นเดินไปเลย ปีนี้บ่ว่าง ข้าวบ่ว่าง
บ่ว่างอยู่ไสบ่มีตาติ
ไม่ว่างค่ะ ปีกายน่ะนะ ถามอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ถือสิใส่หมวกสิสาม
หามาใช้บัด มีหญ้าอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
เอ้า ของคู่กันแหม
เอามาฮอดบักโจกพู้นน่ะ
ลืมบักหอยถิ้มอยู่นั่นน่ะ โอ๊ย
ปิดหน้าปิดตา มันสิขาว ถุงมือมา โอ้ยสิเฮ็ดนาล่ะเด้อบัดนี้ <laughs>
บ่คือให้
พู้นหม้องพู้นคือสิว่างหลายหม้องเคยเฮ็ดเคยสร้าง
สิย่างไปเบิ่งนี่
อาถือ
คันแท้คือรกแท้บุ
ป้องกันเชื้อโรค บ่แม่นหยังดอกค่ะ การปิ้ง
ปิ้งมื้อไหนแบมสิมาอยู่ทะโคก
จักแล้ว คันมันเป็นไปได้ก็อยากได้กล้ามาสามแหล้วเนาะ
ปีกายเนาะข้าวก็ห่างห่าง ว่างก็ว่างหลายบัดนี้ ปีกายมันน่าจะเป็นที่คนหว่านล่ะคือ สิหลกไสมาสามก็บ่พอ สรุปได้ไปซื้อกล้ามาสาม
ไปสามแต่ทางในออกมาก่อนหว่า
บอกไผ
นี่ค่ะเขาเฮ็ดจั่งซี้ ย่างไปเบิ่งก่อนให้มันสุด ไป ย่างไปเบิ่งก่อน ค่อยมาสาม
ก็ว่าซั้นตั่ว ว่าซั้นแต่มาฮอดเดะล่ะ ถือไว้
อิหยังอีกอะ
โทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์เด้อนี่
โอ้ยบ้านนอกแท้
ไผคือโทรมาแต่เช้าแท้
บ่เห็นหุงแท้บัด
โอ้ย คือผู้เฒ่าโบราณ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ ดิ้นรนวุ่นวายในแต่ละวัน นี่ค่ะ โอ้ ไคอยู่เดะค่ะ ปีนี้ แต่ว่าหญ้าก็หลายอยู่ แต่ว่าปีนี้นาทางนี้มีน้ำค่ะ ก็เลยแบบ ดูเหมือนสิเฮ็ดง่ายกว่าทุกปีแหน่จักหน่อย ทุกปีหญ้าสิหลายกว่านี้ แล้วก็ยากกว่านี้ บ่งามปานนี้ดอกค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นนาของหนูนะคะ หญ้าก็ถือว่ามีอยู่ แต่ว่าบ่ได้หลายส่ำซุปี โอ้ <laughs> ย่างมาเบิ่งหม้องมันว่างนี่หวา หว่านคนละรอบบ่นี่ คือบ่ส่ำกัน นี่ล่ะค่ะนาที่หนูมาตัดปีก่อนหน้านั้น ที่หญ้าหลายหลาย ที่น้ำท่วม หนูตัดข้าวนานี้แล้วปึ๊บ หนูเอาปุ๋ยมาใส่มันกำลังงาม น้ำท่วมพี่น้อง หนูสิให้ภาษาหยัง นี่ค่ะ ก็สิได้แก้ไขหม้องนี้ล่ะค่ะ
งง งงว่าเป็นหยังข้าวหม้องใดมันเคยวางมันคือต้องวางตลอด มันเป็นนำหยังอยากรู้
เอ้า น้ำมันหลายเนาะ มันก็บ่ออกตั่ว บ่ต้องงง เรื่องส่ำนี้
หม้องหลายกว่าก็มีมันคือออก
เอ้า
บ่เข้าใจ
บัดนี้หนูก็สิขออนุญาตสามข้าวก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจพวกหนูด้วยนะคะ คือสิได้แก้ไขหลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไคกว่าซุปี สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ